เมื่อแอร์โฮสเตสคนหนึ่งดูถูกหญิงสาวที่ดูไร้ค่าโดยไม่รู้เลยว่าเธอคือใคร การสบประมาทในไม่กี่วินาที กลายเป็นจุดเปลี่ยนทั้งชีวิต เรื่องจริงที่ทำให้คุณต้องหยุดคิด ก่อนจะตัดสินใครจากภายนอก อย่ากระพริบตาเพราะตอนจบของเรื่องนี้จะทำให้คุณอึ้งจนลืมหายใจ สนามบินสุวรรณภูมิในเช้าวันนั้นคึกคักเป็นพิเศษ เสียงล้อกระเป๋าเดินทางเสียดสีกับพื้นเงาวับ กลิ่นน้ำหอมผสมเหงื่อของนักเดินทางลอยอวนในอากาศ แอร์โฮสเตสสาวชื่อปาริชัดแต่งกายเนียบในชุดยูนิฟอร์มสีกรม ใบหน้าแต่งแต้มด้วยเครื่องสำอางราคาแพง เธอก้าวขึ้นเครื่องด้วยท่าทางมั่นใจ สายตาคมกริบมองสำรวจผู้โดยสารแต่ละคน จนกระทั่งสายตาเธอหยุดลงที่หญิงสาววัยรุ่นคนหนึ่ง หญิงสาวคนนั้นสวมเสื้อยืดเก่า ฮ่าฮ่ากางเกงยีนขาด ฮ่าฮ่าและถือเป้สะพายหลังที่ดูโทรมจนน่าขัน ปาริชัดขมวดคิ้ว เดินเข้าไปด้วยท่าทีดูถูกอย่างชัดเจน นั่งผิดที่หรือเปล่าคะที่ตรงนี้สำหรับชั้นธุรกิจค่ะ หญิงสาวเงยหน้าขึ้น แววตาใสบริสุทธิ์และยิ้มเล็กน้อย ไม่ผิดค่าตั๋วของฉันอยู่ที่นี่ ปาริชัดยักไหล่ ตั๋วปลอมเหรอคะหรือได้มาฟรีๆจากใคร เสียงของเธอแฝงด้วยความเย้ยหยัน ผู้โดยสารคนอื่นเริ่มหันมามอง บรรยากาศรอบตัวเงียบลงอย่างน่าประหลาด เสียงแอร์คอนดิชั่นเริ่มดังชัดขึ้น หญิงสาวยื่นตั๋วให้ดู กระดาษแข็งหรูหราพร้อมตราทองของสายการบิน ปาริชัดนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดเสียงเบาอืมขอโทษค่ะ หญิงสาวเพียงยิ้มไม่ตอบโต้อะไร เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพิมพ์ข้อความบางอย่าง และวางมันลงบนโต๊ะหน้าที่นั่ง เครื่องบินเริ่มเคลื่อนตัว แอร์โฮสเตสเริ่มแจกน้ำและผ้าร้อน แต่สายตาของปาริชัดยังคงเหลือบมองหญิงสาวคนนั้นอยู่ตลอดเวลา ทันใดนั้น เสียงประกาศจากกัปตันก็ดังขึ้น ขอแจ้งให้ทราบว่าลูกสาวเจ้าของสายการบินของเราเดินทางในเที่ยวบินนี้ด้วย ปาริชัดชะงัก หัวใจเธอเต้นแรงขึ้น เธอหันขวับไปมองหญิงสาวคนนั้นอีกครั้ง หญิงสาวยกโทรศัพท์ขึ้น รูปภาพของเธอกับผู้บริหารใหญ่ของสายการบินปรากฏชัด ชายคนนั้นกำลังกอดเธอไว้แน่นกลางงานเลี้ยงประจำปี สีหน้าของปาริชัดซีดเผือด มือเธอสั่นเล็กน้อยขณะถือถาดน้ำผลไม้ บรรยากาศรอบตัวเงียบกริบอีกครั้ง เธอก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว แต่หญิงสาวลุกขึ้นยืน เดินตรงมาหาเธอด้วยสีหน้านิ่งสนิท แอร์โฮสเตสอีกสองคนที่อยู่ใกล้ๆหยุดหายใจ ผู้โดยสารในแถวธุรกิจเงยหน้าขึ้นอย่างสงสัย เครื่องบินยังคงลอยอยู่กลางอากาศ แต่ภายในลำตัวเต็มไปด้วยความกดดันที่ไม่อาจอธิบายได้ หญิงสาวหยุดยืนตรงหน้าเธอ น้ำเสียงของเธอเย็นเฉียบ คุณปฏิบัติต่อผู้โดยสารทุกคนแบบนี้หรือคะ ปาริฉัตรรกลืนน้ำลาย เสียงฝีเท้าของหัวหน้าแอร์โฮสเตสใกล้เข้ามา เธอรีบหันไปมองหวังว่าจะมีคนช่วย แต่หัวหน้ากลับพูดเสียงเรียบ ขอเชิญคุณปาริฉัตรเข้ามาคุยหลังม่านสักครู่ สายตาทุกคู่มองตาม แอร์โฮสเตสสาวก้าวเดินอย่างอึดอัด หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ภายในห้องเล็กหลังม่าน กลิ่นอับของผ้าม่านเก่าทำให้เธอรู้สึกคลื่นไส้ หัวหน้าแอร์โฮสเตสมองเธอด้วยสายตาเย็นชา รู้ไหมว่าเธอดูถูกใครไป เสียงนั้นนิ่งจนขนลุก ปาริฉัตรพยายามอธิบาย ดิฉันไม่ทราบจริงๆค่ะเธอดูไม่เหมือน นั่นไม่ใช่ข้อแก้ตัว น้ำเสียงเข้มขึ้นทันที ในฐานะพนักงานเราต้องให้เกียรติผู้โดยสารทุกคน เธอนิ่งเงียบ ความร้อนแล่นขึ้นมาบนใบหน้า เธอรู้ว่าไม่มีอะไรจะแก้ตัวได้อีก เตรียมรายงานตัวหลังเครื่องลงจอด หัวหน้าพูดด้วยน้ำเสียงสั้น ฮ่าฮ่า เมื่อเธอเดินกลับมายังเคบิน ผู้โดยสารหญิงคนนั้นยังคงนั่งอยู่ที่เดิม กำลังอ่านนิตยสารอย่างสงบ แต่สายตาของเธอเหลือบขึ้นมา สบตากับปาริฉัตรเพียงเสี้ยววินาที ก่อนจะหันกลับไปอย่างไร้ความสนใจ ปาริฉัตรรู้สึกเหมือนทั้งลำเครื่องเย็นเฉียบ แม้แสงอาทิตย์จะสาดเข้ามาจากหน้าต่าง เธอรับรู้ได้ทันทีว่า ชื่อเสียงและอาชีพของเธออาจไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และนี่คือบทเรียน ที่ไม่ได้มีสอนในห้องเรียนฝึกอบรม แต่จารึกไว้ในความทรงจำของเธออย่างลึกที่สุด เครื่องบินยังคงลอยอยู่เหนือปุยเมฆสีขาว ท้องฟ้านอกหน้าต่างสดใส แต่ในใจของปาริฉัตรกลับมืดมน เสียงของผู้โดยสารรอบข้างกลับมาคุยกันอีกครั้ง แต่ไม่มีใครแม้แต่คนเดียวส่งยิ้มให้เธอเหมือนก่อน แม้แต่เพื่อนร่วมงานที่เคยหัวเราะด้วยกัน ตอนนี้ต่างหลบสายตา เธอกลายเป็นเงาในโลกที่เคยเปล่งประกาย หญิงสาวคนนั้นยังนั่งนิ่ง จิบเครื่องดื่มอย่างสง่างาม ไม่มีคำพูดไม่มีการดูแคลนตอบกลับ แต่นั่นยิ่งทำให้ปาริฉัตรอึดอัด ยิ่งกว่าคำด่ายิ่งกว่าการตำหนิ ทุกวินาทีที่ผ่านไปเหมือนเข็มนาฬิกาทิ่มแทง เธอได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง ดังก้องในอกเหมือนกลองรบ เมื่อเครื่องบินเริ่มลดระดับ เสียงประกาศเตือนให้คาดเข็มขัดดังขึ้น แต่มันไม่ดังพอจะกลบเสียงในใจเธอได้ สายตาของผู้โดยสารหญิงคนนั้นยังคงมองออกไปนอกหน้าต่าง ใบหน้าไร้ความรู้สึก แต่มันกลับทำให้ปาริฉัตรรู้สึกเหมือนตัวเองเล็กลงเรื่อย ฮ่าฮ่า เมื่อเครื่องบินแตะพื้น แรงสั่นสะเทือนเบาๆทำให้เธอสะดุ้ง เธอรู้ว่าช่วงเวลาตัดสินใจกำลังจะมาถึง ผู้โดยสารเริ่มลุกขึ้นหยิบกระเป๋าเตรียมตัวออกจากเครื่อง ปาริฉัตรยืนประจำจุด แต่ขาของเธอกลับสั่นน้อย ฮ่าฮ่า หญิงสาวลุกขึ้นช้า ฮ่าฮ่า หันมามองเธอครั้งสุดท้าย สายตาไม่มีทั้งโกรธไม่มีทั้งยิ้ม มันคือสายตาของคนที่เหนือกว่า ไม่ต้องพูดอะไร แต่สามารถทำให้ใจคนหนึ่งพังทลายได้ทันที เธอเดินผ่านไป กลิ่นหอมจางๆของน้ำหอมราคาแพงลอยตามหลัง ปาริฉัตรหลับตาแน่น เธอรู้ว่า นี่ไม่ใช่แค่การพบกันของผู้โดยสารกับพนักงานบริการ แต่มันคือจุดเปลี่ยน ที่เปลี่ยนความคิด ทัศนคติ และชีวิตของเธอไปตลอดกาล หลังจากผู้โดยสารคนสุดท้ายลงจากเครื่อง ปาริฉัตรยังคงยืนอยู่ที่เดิม มือทั้งสองกำแน่นอยู่ข้างลำตัว เสียงของหัวหน้าแอร์โฮสเตสดังขึ้นทางอินเตอร์คอม พบกันที่ห้องควบคุมภายใน สิบห้า นาที น้ำเสียงนั้นยังคงเย็นชาและเด็ดขาด เธอเดินช้าๆผ่านที่นั่งที่ว่างเปล่า แสงแดดยามบ่ายส่องผ่านหน้าต่างเครื่องบิน กระทบกับพื้นพรมจนเป็นลายเส้นสลัว ทุกย่างก้าวที่ก้าวไป เหมือนถูกลากด้วยน้ำหนักของความอับอาย หัวใจเธอร่วงหล่นไปอยู่ที่ปลายเท้า เมื่อถึงห้องควบคุม เจ้าหน้าที่อาวุโสอีกสองคนยืนรออยู่ บรรยากาศภายในตึงเครียดจนแทบหายใจไม่ออก ไม่มีคำทักทายไม่มีรอยยิ้ม เพียงแค่เอกสารวางอยู่บนโต๊ะ หัวหน้าแอร์โฮสเตสบอกสั้น ฮ่าฮ่า เขียนรายงานอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ละเอียด และเตรียมพร้อมรับฟังคำตัดสินจากฝ่ายบริหาร ปาริฉัตรนั่งลง ปลายปากกาสั่นเล็กน้อยในมือของเธอ เธอมองกระดาษสีขาวตรงหน้า แต่ความคิดกลับว่างเปล่า ทุกคำพูดที่เคยพูดออกไป ย้อนกลับมาเหมือนเงาไล่ล่า น้ำเสียงของเธอในตอนนั้นยังชัดเจนอยู่ในหัว เธอไม่เคยรู้เลยว่า การตัดสินคนจากภายนอก จะมีราคาที่ต้องจ่ายแพงขนาดนี้ มือของเธอเริ่มเขียนช้า ฮ่าฮ่า แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยเสียงสะท้อน ทั้งคำพูดของหญิงสาวคนนั้น และสายตาทุกคู่ที่จ้องมองเธอในความเงียบ บรรยากาศในห้องควบคุมยังคงนิ่งสนิท ได้ยินเพียงเสียงปลายปากกาขูดกับกระดาษ ราวกับเวลาทั้งหมดหยุดนิ่งลงชั่วขณะ และภายในใจของปาริฉัตรกำลังเผชิญหน้ากับเวอร์ชั่นของตัวเอง ที่เธอไม่เคยกล้ามองตรงๆมาก่อน ตัวอักษรที่เธอเขียนเริ่มเลอะเลือน เพราะหยดน้ำตาที่ไหลลงมาโดยไม่รู้ตัว เธอรีบเช็ดมันออกด้วยแขนเสื้อ แต่รอยเปื้อนก็ยังคงอยู่ เสียงนาฬิกาแขวนบนผนังเดินต่อไปเรื่อย ฮ่าฮ่า แต่สำหรับปาริฉัตรทุกวินาทีเหมือนกับการสารภาพบาป เมื่อเขียนจบ เธอวางปากกาลงอย่างเหนื่อยล้า เงยหน้าขึ้นมองเจ้าหน้าที่ที่นั่งเงียบอยู่ฝั่งตรงข้าม หัวหน้าแอร์โฮสเตสรับกระดาษไปอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า อ่านมันอย่างช้า ฮ่าฮ่า ก่อนจะเงยหน้าขึ้น เธอรู้ไหมว่าคำขอโทษไม่สามารถลบความประทับใจแรกได้ เสียงของเขานุ่ม แต่แหลมคมยิ่งกว่ามีด การดูถูกเพียงครั้งเดียวอาจทำลายศรัทธาทั้งชีวิต เธอทำให้สายการบินเสียภาพลักษณ์ และทำให้เราผิดหวัง ปาริฉัตรหลุบตาลง เธอไม่มีคำแก้ตัวอีกต่อไป เราจะส่งรายงานฉบับนี้ให้ผู้บริหารสูงสุดพิจารณา รวมถึงเธอด้วยลูกสาวของท่าน เพียงคำว่าลูกสาวของท่าน หัวใจของปาริฉัตรก็เหมือนถูกบีบจนแทบหายใจไม่ออก นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของงาน แต่มันคือเรื่องของศักดิ์ศรี และอนาคตที่อาจจะไม่มีอีกแล้ว เมื่อออกจากห้องควบคุม เธอเดินผ่านทางเดินยาวของสนามบิน ผู้คนมากมายเดินสวนกันไปมา แต่สำหรับเธอ โลกทั้งใบเงียบงัน ภาพของหญิงสาวคนนั้น ยังคงติดอยู่ในความทรงจำ ไม่ใช่แค่เพราะฐานะของเธอ แต่เพราะความนิ่งสงบที่ทรงพลังยิ่งกว่าคำพูดใดๆ ทั้งหมด และในความเงียบนั้น ปาริฉัตรรู้ว่าเธอจะไม่มีวันลืมสายตาคู่นั้นได้เลยตลอดชีวิต ปาริฉัตรเดินไปถึงห้องล็อกเกอร์ เธอเปิดตู้เก็บของ มองเห็นยูนิฟอร์มสำรองที่ยังพับเรียบร้อย กลิ่นน้ำยาซักผ้าจางๆลอยขึ้นมา มือของเธอลูบผ่านป้ายชื่อบนอกเสื้อ พริเชิดตัวอักษรที่เธอเคยภาคภูมิใจ บัดนี้กลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ใจเธอหนักอึ้ง เธอนั่งลงบนเก้าอี้ไม้ ผนังเย็นเยียบแนบกับแผ่นหลัง ดวงตาของเธอเหม่อมองไปยังพื้นห้องที่เงาสะท้อนจางๆของตัวเองปรากฏอยู่ ครั้งหนึ่งเธอเคยเชื่อว่า ความสวยความมั่นใจและตำแหน่งงาน คือสิ่งที่ทำให้คนมีคุณค่า แต่วันนี้ ความเงียบของหญิงสาวคนนั้น ได้ทำลายแนวคิดเหล่านั้นจนพังทลาย เสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์มือถือดังขึ้น เธอหยิบมันขึ้นมาดู ข้อความจากฝ่ายบริหารปรากฏขึ้นบนหน้าจอ โปรดเข้าพบผู้บริหารใหญ่เวลา สิบหกนาฬิกา ปาริฉัตรมองตัวเลขเวลาที่นับถอยหลัง มือของเธอสั่นเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะความกลัวอย่างเดียว แต่เป็นเพราะความรู้สึกผิดที่กัดกินเธออยู่ทุกวินาที เธอรู้ว่าการพบครั้งนี้จะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปอีกขั้น ไม่ว่าจะด้วยทางใดก็ตาม เธอลุกขึ้นยืน หายใจเข้าลึก ฮ่าฮ่า สูดเอากลิ่นเย็นของห้องล็อกเกอร์เข้าไปในปอด วันนี้เธอไม่ได้เตรียมตัวเพื่อให้บริการผู้โดยสาร แต่เพื่อเผชิญหน้ากับผลของการกระทำของตัวเอง เธอก้าวออกจากห้อง เดินผ่านกระจกที่สะท้อนใบหน้าตัวเอง แววตาของหญิงสาวในกระจก ไม่เหมือนปาริฉัตรคนเดิมอีกต่อไป มันคือแววตาของคนที่เพิ่งเริ่มเรียนรู้ ว่าคุณค่าที่แท้จริงของมนุษย์ ไม่ได้วัดจากภาพลักษณ์ แต่มาจากความเคารพ และหัวใจที่ยอมรับความผิดพลาดอย่างแท้จริง ปาริฉัตรเดินช้าๆไปตามทางเดินยาวของอาคารผู้บริหาร แสงแดดยามบ่ายส่องลอดม่านกระจก ทาบเงาของเธอลงบนพื้นหินอ่อนอย่างเงียบงัน ทุกก้าวที่เดิน หัวใจของเธอเต้นแรงและหนัก ราวกับจะสะท้อนออกมาให้ทั้งโลกได้ยิน หน้าห้องผู้บริหารใหญ่ ประตูไม้โอ๊กสีน้ำตาลเข้มตั้งตระหง่าน โลโก้ของสายการบินประดับอยู่เหนือกรอบประตู งดงามเยือกเย็นและทรงพลัง เธอยืนหยุดนิ่งอยู่หน้าประตู สูดลมหายใจลึกอีกครั้ง ก่อนจะยกมือเคาะอย่างแผ่วเบา เชิญเข้ามา เสียงจากภายในห้องฟังดูนุ่มนวล แต่กลับทำให้ขาเธอแทบไร้เรี่ยวแรง ปาริฉัตรผลักประตูเข้าไป ภายในห้องกว้างขวาง ตกแต่งด้วยไม้และหนังแท้ทุกมุม กลิ่นเครื่องหอมจางๆลอยอบอวล เธอเงยหน้าขึ้น ชายวัยกลางคนในชุดสูทเรียบหรู นั่งอยู่หลังโต๊ะไม้โอ๊กตัวใหญ่ เขาคือเจ้าของสายการบิน และพ่อของหญิงสาวคนนั้น ด้านข้างของเขา หญิงสาวที่เธอเคยดูถูกเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน นั่งอยู่ด้วยสีหน้านิ่งสงบ ดวงตาของหญิงสาวสบตาเธออีกครั้ง ไม่มีความโกรธ ไม่มีแม้แต่ความสะใจ เพียงความนิ่ง ที่ทำให้ปาริฉัตรรู้สึกเหมือนถูกตัดสิน โดยไม่ต้องมีคำพูดใด ฮ่าฮ่า ชายผู้เป็นผู้บริหารวางปากกาลง มองตรงมาที่เธอ น้ำเสียงของเขานุ่มลึก แต่หนักแน่น คุณปาริฉัตร คุณรู้ใช่ไหมว่าวันนี้คุณไม่ได้ถูกเรียกมา เพราะเป็นพนักงานที่ผิดระเบียบธรรมดา ปาริฉัตรรกลืนน้ำลาย เสียงในคอแห้งผาก เธอพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่า สิ่งที่คุณทำกับลูกสาวของผม เขาหยุดพูด แต่ในห้วงความเงียบสั้นๆ นั่น เหมือนทั้งห้องหยุดหายใจ มันไม่ใช่แค่เรื่องของมารยาท มันสะท้อนหัวใจของคนทำงานบริการ ที่ลืมว่าหน้าที่แท้จริงคืออะไร ปาริฉัตรยืนนิ่ง ดวงตาเริ่มร้อนเผาแต่เธอฝืนไม่ให้หยดน้ำตาไหลออกมาอีก เธออยากขอโทษอีกครั้ง อยากพูดอะไรสักอย่าง แต่ไม่มีคำใดมากพอจะชดใช้ได้ ชายผู้นั้นเอนตัวพิงพนักเก้าอี้ หันไปมองลูกสาวเพียงครู่ ก่อนจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงเยือกเย็น และวันนี้เราจำเป็นต้องตัดสินใจบางอย่าง บรรยากาศภายในห้องเงียบสนิท ทุกคำพูดเหมือนหยดน้ำตกลงในบ่อน้ำลึก เสียงของหัวใจปาริฉัตรดังขึ้นในหูของเธอ เต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากอก เจ้าของสายการบินจ้องมองเธออย่างแน่วแน่ เราต้องการพนักงานที่เข้าใจหัวใจของงานบริการจริงๆ ไม่ใช่แค่ใส่ชุดสวยหรือเดินอย่างมั่นใจ ปาริฉัตรเม้มริมฝีปากแน่น เธอรู้ดีว่าสิ่งที่เขาพูด แทงตรงลงกลางใจ แต่เขาหยุดพูดชั่วครู่ สายตาของเขาเลื่อนกลับไปยังใบหน้าของลูกสาว หญิงสาวหันมามองเขา พยักหน้าเบา ฮ่าฮ่า ไม่มีคำพูดใด แค่สายตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ เจ้าของสายการบินถอนหายใจเบา ฮ่าฮ่า ก่อนจะพูดต่อ ลูกสาวของผมขอให้เราให้โอกาสคุณอีกครั้ง แต่ไม่ใช่ในตำแหน่งเดิม ปาริฉัตรเบิกตากว้าง ความตกใจแล่นว่าผ่านแผ่นหลัง เธอไม่รู้ว่าควรรู้สึกโล่งใจหรือเจ็บปวด คุณจะต้องเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด จากตำแหน่งผู้ช่วยงานภาคพื้นที่สำนักงานใหญ่ ไม่มีสิทธิพิเศษ ไม่มีเครื่องแบบ ไม่มีการบิน เขาเว้นจังหวะให้เธอรับฟัง แต่ถ้าคุณสามารถพิสูจน์ตัวเองได้ในเวลาหกเดือน คุณอาจจะมีโอกาสกลับมา ในแบบที่ดีขึ้นกว่าเดิม น้ำตาของปาริฉัตรรื้นขึ้นมาอีกครั้ง เธอพยักหน้าชา ฮ่าฮ่า ความรู้สึกในอกเป็นได้ทั้งโทษและรางวัล ทั้งบทลงโทษและจุดเริ่มต้นใหม่ในเวลาเดียวกัน เธอหันไปมองหญิงสาวคนนั้นอีกครั้ง สายตาของพวกเธอสบกัน ไม่มีคำพูดใดหลุดจากปากของอีกฝ่าย แต่ในความเงียบนั้น มีบางสิ่งส่งผ่านมาถึงเธอ อภัย คำเดียว ที่ทรงพลังพอจะเปลี่ยนชีวิตใครบางคนได้ตลอดกาล ปาริฉัตรโค้งศีรษะชา ฮ่าฮ่า เหมือนยอมรับทั้งโทษทัณฑ์และความเมตตาที่ได้รับ หัวใจของเธอเต้นช้าลง แต่ยังหนักแน่นด้วยแรงสำนึก เธอก้าวถอยหลัง เดินออกจากห้องนั้นโดยไม่เหลียวหลังกลับ เสียงประตูไม้ปิดลงเบื้องหลังเธอ แต่ภายในใจกลับเหมือนมีประตูอีกบานหนึ่งถูกเปิดออก เมื่อกลับไปยังห้องล็อกเกอร์ เธอถอดยูนิฟอร์มชิ้นสุดท้าย พับอย่างระมัดระวัง ก่อนจะเก็บมันลงในกล่องกระดาษใบเล็ก มือของเธอสั่นเล็กน้อย แต่เป็นความสั่นที่แฝงด้วยความตั้งใจ ไม่ใช่ความกลัวแบบเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน ขณะเดินออกจากสนามบิน ท้องฟ้ายามเย็นเริ่มเปลี่ยนสี จากฟ้าใสกลายเป็นส้มอ่อน แสงสุดท้ายของวันทอดเงายาวไปบนพื้นทางเดิน เธอมองขึ้นไปยังเครื่องบินลำหนึ่ง ที่กำลังทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า เสียงเครื่องยนต์กึกก้องเหนือศีรษะ มันคือภาพที่เธอเคยคุ้นชิน แต่วันนี้มันกลับให้ความหมายใหม่ เธอไม่ได้เป็นผู้ที่โบกมือลาผู้โดยสารบนฟ้าอีกต่อไป แต่เป็นผู้ที่กำลังเริ่มเดิน บนเส้นทางของการเรียนรู้ใหม่ทั้งหมด ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีคำชม มีเพียงเสียงรองเท้าของตัวเอง ที่กระทบกับพื้นคอนกรีตแข็ง ฮ่าฮ่า แต่ทุกก้าว คือก้าวที่มีความหมาย และในความเงียบบนทางเดินนั้น เธอรู้สึกถึงบางสิ่งที่ค่อยๆเติบโตขึ้นในใจ ความอ่อนน้อม ความเข้าใจ และความเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง วันพรุ่งนี้ เธอจะตื่นขึ้นมา ในโลกที่ไม่ใช่ของปาริฉัตรแอร์โฮสเตส แต่เป็นโลกของปาริฉัตรคนธรรมดา ที่พร้อมเริ่มต้นใหม่อีกครั้งด้วยหัวใจที่เปลี่ยนไปตลอดกาล แสงสุดท้ายของวันค่อยๆลับขอบฟ้า ความมืดเริ่มโรยตัวลงบนเมืองใหญ่ แต่ในใจของปาริฉัตรกลับมีแสงสว่างเล็กๆกำลังก่อตัวขึ้น เธอเดินต่อไปตามทางเดินริมถนน ลมเย็นของยามค่ำพัดปลายผมเบา ฮ่าฮ่า เสียงรถยนต์เสียงผู้คนเสียงชีวิตเมืองหลวง กลับไม่ดังเท่าเสียงความคิดในหัวของเธอ ฉันจะเปลี่ยนแปลง เธอพูดกับตัวเองในใจ เสียงนั้นชัดเจนแข็งแรงกว่าครั้งไหน ฮ่าฮ่า คืนแรกหลังเหตุการณ์ทั้งหมด เธอนั่งอยู่บนเตียงในห้องพักเล็ก ฮ่าฮ่า เปิดสมุดจดที่เธอไม่เคยใช้มานาน แล้วเขียนบรรทัดแรกลงไป บทเรียนของวันนี้อย่าดูถูกใครเพียงเพราะสิ่งที่ตาเห็น เธอเขียนต่อไปช้า ฮ่าฮ่า ไม่ใช่แค่บันทึก แต่เป็นคำสัญญาที่เธอให้ไว้กับตัวเอง ในวันต่อมา เธอก้าวเข้าสำนักงานใหญ่ของสายการบิน ในชุดธรรมดาแบบที่เธอเคยดูแคลนใครบางคน ไม่มีปีกติดบนอก ไม่มีใครรู้ว่าเธอเคยบินไปไกลแค่ไหน แต่เธอกลับยิ้ม ยิ้มอย่างจริงใจที่สุดที่เธอเคยมีในรอบหลายปี งานใหม่เริ่มต้นด้วยการยกกล่องเอกสาร จัดแฟ้มข้อมูลทำความสะอาดห้องประชุม ไม่มีคำชื่นชม ไม่มีคำว่าคุณสวยจัง มีเพียงคำว่าช่วยงานนี้หน่อย พอจะล้างถ้วยกาแฟได้ไหม และเธอก็ทำทุกอย่างด้วยมือของตัวเอง ด้วยความตั้งใจมากกว่าทุกเที่ยวบินที่เคยขึ้นบินมา วันเวลาผ่านไป เธอเริ่มจดจำชื่อของเพื่อนร่วมงานภาคพื้นได้ เริ่มเข้าใจความเหนื่อยของงานเบื้องหลัง ที่ไม่เคยมีใครปรบมือให้ เธอไม่ใช่ดาวบนฟ้าอีกต่อไป แต่เป็นมือเล็ก ฮ่าฮ่า ที่ช่วยขับเคลื่อนเครื่องบินทั้งลำ โดยที่ไม่มีใครมองเห็น และทุกครั้งที่เธอเห็นแอร์โฮสเตสในยูนิฟอร์มผ่านหน้า เธอจะยิ้มให้ ไม่ใช่ด้วยความอิจฉา แต่ด้วยความเข้าใจ เพราะเธอเคยอยู่ตรงนั้นมาก่อน และเธอรู้แล้วว่า สิ่งที่สำคัญกว่ารูปลักษณ์ภายนอก คือหัวใจที่อ่อนโยนต่อผู้อื่น และความกล้าที่จะยอมรับว่า คนเราทุกคน ต่างเคยพลาด แต่ไม่ใช่ทุกคน จะมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งเหมือนเธอ หกเดือนผ่านไปช้า ฮ่าฮ่า แต่สำหรับปาริชัดทุกวันคือบทเรียนใหม่ จากผู้หญิงที่เคยเดินด้วยส้นสูงและแววตาโส วันนี้เธอเดินด้วยหัวใจที่หนักแน่น และรอยยิ้มที่มาจากความเข้าใจจริง ฮ่าฮ่า ในวันประชุมใหญ่ของสายการบิน เธอได้รับจดหมายเชิญจากฝ่ายบริหาร หัวใจของเธอเต้นแรงอีกครั้ง เหมือนวันนั้น วันที่เธอถูกเรียกเข้าพบในห้องผู้บริหาร แต่ครั้งนี้ต่างออกไป เมื่อเธอเดินเข้าสู่ห้องประชุม ทุกสายตาหันมามอง ไม่ใช่เพราะความผิดพลาด แต่เพราะการเปลี่ยนแปลงที่จับต้องได้ เจ้าของสายการบินยืนอยู่หน้าห้อง ลูกสาวของเขานั่งอยู่ในแถวหน้า ในมือเธอถือแฟ้มบาง ฮ่าฮ่า ชายผู้นั้นเอ่ยด้วยรอยยิ้ม มีคนคนหนึ่งที่เราต้องขอบคุณวันนี้ ไม่ใช่เพราะเธอเก่งที่สุดหรือทำงานหนักที่สุด แต่เพราะเธอกล้ายอมรับความผิด และกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เสียงปรบมือดังขึ้น ปาริชัดยืนขึ้นช้า ฮ่าฮ่า เธอไม่ร้องไห้ เพราะหยดน้ำตาของเธอ ได้หลั่งไปหมดแล้วในวันที่เธอล้ม วันนี้เธอยิ้ม เพราะเธอกลับมายืนอยู่ตรงนี้ได้อีกครั้ง ไม่ใช่ในฐานะแอร์โฮสเตส แต่ในฐานะผู้หญิงธรรมดา ที่ผ่านการเรียนรู้ และเติบโตจากความผิดพลาดของตนเอง เมื่อพิธีจบลง หญิงสาวคนนั้นเดินเข้ามาหาเธอ ยื่นมือออกมาเบา ฮ่าฮ่ายินดีต้อนรับกลับบ้าน ปาริชัดจับมือนั้นไว้ หัวใจของเธออุ่นขึ้นอย่างบอกไม่ถูก และในวินาทีนั้นเอง เธอรู้ว่า เส้นทางชีวิตของเธอเพิ่งเริ่มต้นใหม่ บนพื้นดินที่มั่นคง ด้วยหัวใจที่ถ่อมตน และพร้อมบินสูงกว่าเดิม ด้วยปีกที่เธอสร้างขึ้นเองจากภายใน